แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 16 ธันวาคม 2568 อัปเดตจากเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์นะคะ โดยเพจได้อัปเดตปภ.อัปเดตโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานความคืบหน้า การจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยช่วงฤดูฝน ปี 2568 ในอัตราเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะ 16 ธันวาคม 2568 ปภ.ร่วมกับธนาคารออมสิน โอนเงินช่วยเหลือแล้ว 14 รอบด้วยการครอบคลุม 9 จังหวัดภาคใต้ รวม 1,533,742 ครอบครัว เป็นเงินกว่า 13,803 ล้านบาท จังหวัดที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ สงขลาคือจังหวัดที่มากที่สุด 345,867 ครัวเรือน นครศรีธรรมราชนะคะ 428,807 ครัวเรือน พัทลุง 183,696 ครัวเรือน ปัตตานี 161,454 ครัวเรือน ยะลานะคะ 78,445 ครัวเรือน นราธิวาส 74,642 ครัวเรือน สตูลนะคะ 58,683 ครัวเรือน ตรัง 8,540 ครัวเรือน สุราษฎร์ธานีนะคะ 7,960 ครัวเรือน พบการโอนเงินไม่สำเร็จ 18,829 ครัวเรือน เนื่องจากบัญชีธนาคารไม่ปกติ และอยู่ระหว่างการปรับปรุงข้อมูลนะคะ วันนี้ 16 ธันวาคม 2568 จะโอนเงินเพิ่มเติม ปัตตานีจำนวน 15,606 ครัวเรือน ตรังโอน 7,866 ครัวเรือน รวมเป็นเงิน 211,248,000 บาท โดยขอความร่วมมือประชาชนผูกบัญชี พร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเพื่อรับเงินเยียวยาโดยเร็วนะคะ และสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ โดยแอดจะแปะลิงก์ตรวจสอบไว้ใต้คลิปนี้นะคะปภ.สรุปผลการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ โอนเงินน้ำท่วม 9,000 บาท เหมาจ่ายราคาเดียวครัวเรือนต่อครัวเรือนนะคะ